One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเม้ามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ช่วงบ่ายนี้ก็จะมีลูกค้าประจำมานวด2 คนนะคะ เมื่อเช้าก็ทำความสะอาดบ้านไปเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศวันนี้ก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงค่ะ 18-19 องศาได้ แต่พรุ่งนี้ไปได้ยินว่า 20 กว่าองศาอีกแล้วนะคะ ภาวนาอย่างเดียวให้เดินทางไปหาฤดูร้อนเถอะค่ะ อยากเจอแสงแดดแสงดวงอาทิตย์นะคะ อย่างเมื่อวานก็ลม เที่ยวเย็นเที่ยวนี่นะคะ อากาศไม่คงที่ปีนี้ก็ถือว่าช้าจริงๆ ความร้อนฝั่งทางยุโรปนะคะ เมื่อวานก็มีใครได้เชียร์กีฬาบ้างคะนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติแคนาดาก็ถือว่าล้างตาสำเร็จนะคะ ชนะไป 3-0 เซตเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานก็ดูสีหน้าแววตาของน้องๆนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยแล้วก็แววตามุ่งมั่นกระหายชัยชนะจริงๆนะคะ เล่นได้สุดยอดได้ฟอร์มดีมากนะคะแล้ววันนี้ก็อย่าลืมเชียร์นะคะ 6 โมงเย็นทางเมืองไทยนะคะ เจอกับทีมชาติโปแลนด์นะคะ แล้วก็พัก 1 วันพักวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 แมตช์สุดท้ายของอาทิตย์แรกนะคะ วันที่ 4 ก็เจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะ เอาหลังจากนั้นก็ไปต่อที่สนามที่ 2 อาทิตย์ที่ 2 ก็ นู่นละค่ะที่บราซิลนะคะ บินไปไกลเลยทีเดียวนะคะ ค่อยรอชมรอเชียร์น้องๆกันต่อไปนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ สามีฝรั่งสั่งห้ามนะคะ สั่งห้ามพ่อแม่เธอ เรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ ปกติตอนนี้ก็ใกล้จะฤดูลงทำไร่ทำนาแล้วนะคะ อย่างปีที่แล้วพ่อโตโต้เอง ญาติพี่น้องไม่ว่าลุงป้าน้าอาใครไม่ทำนาก็เขาก็มาขอให้แกทำขอให้แกช่วยแกก็ไปช่วยทำเพราะทุกวันนี้การทำนาของคนก็ถือว่าเสร็จไวนะคะ แต่ถ้าเราไปทำนาที่ของคนอื่นเราก็มีต้องส่วนแบ่งแบบนี้แบบนั้นบางคนก็ค่าปุ๋ยก็อยู่ที่เราค่าไถก็อยู่ที่เราค่าดำค่าเกี่ยวค่าอะไรมันอยู่ที่เรามันเป็นค่าใช้จ่ายเยอะบวกลบคูณหารแล้วโตโต้ก็คิดว่ามันไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มกับแรงที่เราเสียไป แล้วแฟนโตโต้เองเขาก็เห็นนะคะเขาก็รู้ว่าเราต้องส่งเงินไปช่วยไปช่วยไปช่วย ทุกปีประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นฤดูเกี่ยวฤดู ดำนาฤดูทำไร่ไถนาต่างๆนะคะ แกก็เลยสั่งห้ามเด็ดขาดบอกพ่อแม่เธอด้วยนะ แล้วก็ปีนี้พ่อก็เพิ่งได้รับ อุบัติเหตุไปนะคะ ก่อนปีใหม่นั่นค่ะ ก็รถมอเตอร์ไซค์พาล้มพาอะไรต้องผ่าตัดหัวเข่าด้วย ขาก็เพิ่งเริ่มคงที่หน่อยนึง เมื่อวานก็ได้ยินว่าแกต้องไปร้องนะคะไปเซิง บั้งไฟกับเขาแก แต่ก่อนพ่อโตโต้เองเป็นหมอลำเก่าเป็นพระเอกหมอลำเก่าก็คือว่าเสียงดีนะคะ แกก็มีบทกลอนเกี่ยวกับการเซิงบั้งไฟต่างๆ สมัยก่อนตอนโตโต้อยู่เมืองไทยเวลาบุญบั้งไฟประจำปีที่หมู่บ้านโตโต้เอง ก็เห็นพ่อเซิงตลอดนะคะ เราก็จะขึ้นเป็นหมอลำซิ่งหรือว่าไปลำไปเต้นเหมือนกันนะคะ เราก็ได้ ไอ้นะคะสืบทอดนิดนึงนะคะ เชื้อสายนะคะของแกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ปีนี้แฟนโตโต้บอกเลยสั่งห้ามพ่อเธอนะรู้ว่าความขยันก็ขยันอยู่หรอกค่ะ แต่ถ้าไปทำไร่ทำนาของคนอื่นมันไม่คุ้มด้วย แล้วก็พ่อก็ บาดเจ็บอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเองก็ยังไม่แข็งแรงเต็มที่ 100% แล้วก็แม่เองก็เข่าก็ไม่ค่อยดีเฉพาะลูก ตื่นทำกับข้าวขายของก็พอแรงอยู่แล้ว แกก็ห่วงสุขภาพของพ่อกับแม่แกก็ย้ำโตโต้เพราะว่าเห็นเราแต่ละเดือน เดือนนี้ปีนี้ส่งไปค่าปุ๋ยค่านู่นค่านี่ค่านั่น มันไม่พอโตโต้ก็เลยโทรคุยกับแม่แล้วเรียบร้อยเมื่อเช้านะคะคุยแบบ ส่วนมากก็คนแก่เราก็เข้าใจนะคะ แก่มาเราก็จะแก่เหมือนกันนะคะ แก่มาก็เหมือนเด็กนะคะ เราก็ไม่ได้ห้ามอะไรเด็ดขาด แต่ก็แค่บอกเฉยๆว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็บอกนะคะ อย่างฝรั่งเขาบวกลบคูณหารหมดเขาวางแผนวางแปลนหมดการจะทำธุรกิจตามทำงานทำอะไรของเขาทุกอย่างเขาวางแผนหมดนะคะ ก็เหมือนคนจีนนี่แหละค่ะ ถ้าทำธุรกิจขาดทุนเขาก็ไม่ทำอย่างน้อยก็ได้สลึงหนึ่ง50 สตางค์บาทหนึ่งเขาก็ยังได้นะคะ แต่บ้านเราบางครั้งนะคะ เอาพูดถึงพ่อแม่ตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่เคยบวกลบคูณหารอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นขายของขายอะไรแม่ก็ไม่เคยจดเลยสักอย่างนะคะ อย่างทำนาปีที่แล้วนะก็ให้ทำป้าก็ให้ทำอาก็ให้ทำ ทำตัวเองทั้งซื้อปุ๋ยเองทั้งจ้างนู่นจ้างนี่เองนะคะหลากหลายอย่างได้ข้าวบางครั้งก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย พอแบ่งออกมาแล้วก็ได้นิดนึง โตโต้ก็ถามตลอดว่าทำทำไมบางครั้งนะคะโตโต้ก็บอกนะครับว่าแต่ละปีช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอยากเอาเงินไปซื้อข้าวไว้ 20,000 30,000 ก็ไปดีกว่าตัวเองต้อง ลำบากนะคะเดี๋ยวก็ออกไปหว่านเดี๋ยวก็ขนปุ๋ยไปใส่เดี๋ยวก็ใส่ กับไอ้กระบะรถสองแถวรถอะไรของน้องหรือว่าให้คนไปส่งที่นาไปนู่นไปนี่โอ้ยมันหลายอย่างค่ะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าเราลืมการทำไร่ทำนานะคะเราก็เป็นลูกชาวนาแต่สมัยโตโต้เองอยู่บ้านนะคะเราส่วนมากตอนเราเด็ก17 18 19 20ตอนนั้นสมัยนู้นมันก็คือ ไถก็ไถควายนะคะเอาควายไถเป็นหลักนะคะไม่ได้เร่งแข่งกันไม่ได้เสร็จไว3 4 5 วันเสร็จไม่ได้เร่งมือกันขนาดนี้เราก็ทำกันไปเรื่อยๆเราก็มีความสุขนะคะ ที่นาก็เวลาดำนาเสร็จอะไรเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จก็โอ้ยเดินตามกันแต่นาบรรยากาศสุดยอดนะคะเวลาตัวเองเสร็จแล้วก็ไปช่วยนาป้านาอานาน้องอะไรก็ว่าไปสนุกสมัยก่อนนะคะ เวลาหน้าเห็ดก็เข้าป่าเข้าดงกันหลังจากดำนาเสร็จพักเที่ยงเข้าดงไปหาเห็ดหาอะไรอาหารมาแกงมากินกัน สนุกมีความสุขมากสมัยก่อนสมัยนู้นนะคะสมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจ้างหมดนะคะ จ้างไถจ้างสีจ้างเกี่ยวจ้างดำจ้างหว่าน จ้างใส่ปุ๋ยจ้างสารพัดจ้างมันมีแต่จ้างมีแต่เงินกับเงินโตโต้ก็ย้ำใส่พ่อแม่ว่า ให้มองสังขารตัวเองเท่านั้นนะคะคิดว่าแขนขาตัวเองไหวขนาดไหนให้คำนึงสุขภาพตัวเองเป็นหลักอย่างแฟนโตโต้เองที่แกอยากจะห้ามเด็ดขาดแกก็ไม่ได้พูดเด็ดขาดแต่ก็พูดใส่เรานะคะให้บอกพ่อแม่บ้างให้เขาคิดบ้างให้เขาคิดได้บ้างให้เขาห่วงตัวเองเป็นหลักโตโต้ก็เลยบอกว่าถ้าป้าถ้าน้าถ้าอาถ้าใครมาขอให้ทำก็ปฏิเสธเขาไป ลำพังตัวเองก็เอาสังขารเอาสุขภาพตัวเองก็โซะโซะเซเซอยู่แล้วโตโต้ก็บอกนะคะก็บอกแม่ไปไม่งั้นหนูจะไม่ช่วยพ่อกับแม่สักบาทสักสลึงนะโตโต้ก็จงขู่ขนาดนั้นนะอย่างเมื่อเช้าคุยกับแม่เหมือนกันถ้าแม่ไม่ฟังหนูหนูไม่ช่วยเลยนะถ้าแม่ รับปากคนนู้นคนนี้จะทำไร่ทำนาให้เขาทั้งตัวเองทั้งขายของทั้งจะหยุดไปหว่านข้าวหว่านอะไรให้คนอื่นเขาอย่าทำ ที่นาตัวเองมันไม่เยอะหรอกค่ะของตัวเองมันมี ไม่ถึง10 ไร่ก็ทำไปเฉพาะของตัวเองพอได้กินก็พอโตโต้ก็บอกถ้าไม่พอจะกินจะอยากจะอะไรนะ แฟนโตโต้เองหรือว่าโตโต้เองก็ส่งไปให้ซื้อข้าวก็ได้เพราะว่าปกติแต่ละเดือนก็ส่งให้กินให้ใช้อยู่แล้วถึงขายของก็ไม่เคยได้ถาม รู้อยู่ค่ะว่าได้ไม่ได้แกก็ไม่รู้ว่าแกแต่ว่าได้ได้ก็เหมือนคลิปที่ผ่านมานั่นแหละค่ะบ่นเรื่องแม่เรื่องพ่ออยู่หน่อยนึงนะคะ เรื่องขายของก็รู้ว่าเขาอยากขายเขาอยากทำมาหากินเขาอยากช่วยเรา แล้วก็เขาก็อยากทำให้คนได้ซื้อข้าวของใส่บาตรนู่นนี่นั่นเพราะความขยันของเขาเขาก็อยู่เฉยๆไม่เป็นหรอกค่ะคนแก่ถ้าอยู่เฉยแกก็บอกว่าเดี๋ยวก็ปวดขาเดี๋ยวก็นู่นก็นี่ก็รู้อยู่ แต่ทีนี้การทำไร่ทำนาทุกวันนี้มันเป็นการได้ลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง โตโต้บอกอยู่ว่าปุ๋ย5กระสอบต่อปี6กระสอบ10กระสอบเขียนออกมาซิ ค่าเขาปลูกเท่าไหร่ค่าจ้างรถไถเท่าไหร่ค่าจ้างเกี่ยวเท่าไหร่ สารพัดค่าลองจดบ้างไหม แล้วดูซิว่าเราได้ข้าวเท่าไหร่ถ้าเราขายไปได้เท่าไหร่เวลาหน้าฤดูขายข้าวทีกิโลละ5บาทกิโลไม่ถึง10บาทก็มี แล้วมันจะได้อะไรโตโต้เขาบอกอยู่ถ้าจะซื้อ 20,000 30,000 น่ะต่อปีก็ส่งไปให้ซื้อได้เพราะว่าพอไว้กินไม่ต้องทำอยากขายหรอกโตโต้ก็บอกถ้าทำนาทำไร่เหมือนสมัยก่อนไม่ต้องจ้างนู่นนี่นั่นจะช่วยกันนะคะ นาคนนู้นเสร็จก็ลงแขกดำนาลงแขกเกี่ยวข้าวกันหากันสนุกสนานตอนนั้นมันก็ไม่ได้เร่งได้รีบขนาดนี้ทุกวันนี้ ทำไร่ทำนากันปีหนึ่งแค่ไม่กี่วันเองนะคะลงหว่านลงนี่กันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะมีแต่เงินเงินเงินก็เหมือนหว่านเงินเข้าไปหว่านเงินเข้าไป เราไม่ได้บวกลบคูณหารเราไม่ได้จดว่าต้นทุนเท่าไหร่ เรารู้อยู่ค่ะว่าเป็นชาวนาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเกษตรกรมาจากปู่ย่าตายายบรรพบุรุษพาทำมาแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วถ้าทุกสิ่งทุกอย่างไปโดยธรรมชาตินะสิก็จะว่าไปอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เราต้องจ้างทุกอย่างยุคเทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องจ้างหมดนะคะโตโต้ก็ พูดไปอธิบายไปทุกอย่างนะคะถ้าปีนี้พ่อกับแม่ไม่ฟังก็คงจะต้องเด็ดขาดบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งสังขารตัวเองสุขภาพของแต่ละคนก็แย่แล้วค่ะแม่ก็72 73ได้พ่อก็จะ75แล้วนะคะ เราก็ห่วงเขานะคะเราก็เข้าใจว่าฝรั่งก็ห่วงพ่อแม่เรานะคะเพราะเราอธิบายให้เขาฟังตลอดทุกปีทุกปีจะเป็นประมาณนี้ตลอดนะคะ เอาเมื่อวันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแต่ก็อย่าลืมเชียร์วอลเลย์บอลนะคะวันนี้นะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ